สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามช่อง Local Mechanic วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการหาขนาดวาล์ว ในเครื่องยนต์4วาล์วต่อสูบนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางอาจจะไม่ถูกต้อง 100% ก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่กำลัง ต้องการหาขนาดวาล์วในเครื่องยนต์4วาล์วนะครับ พอดีมีคนสอบถามผมมา แล้วเพิ่งจะมีโอกาสได้ทำคลิปหลังจากลองศึกษาดู นะครับ ก็ เรามาเริ่มทบทวนกันก่อนที่การ เรื่องของการหาขนาดวาล์ว ID พื้นฐานก่อนนะครับ พื้นฐาน โดยการหาขนาดของวาล์ว ไม่ว่าจะเป็น ID หรือ ไอเสียเนี่ย โดยหลักๆเนี่ยเราจะพิจารณาดูที่ถ้าดูจากกราฟนะครับเอาพื้นฐานก็คือจากกราฟแรงดันต่อ ระยะเวลา ในการเคลื่อนที่ของลูกสูบจากจุด สูงสุดมาที่จุดต่ำสุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีเครื่องยนต์อยู่ 2 ตัว ขนาดซีซีเท่ากันแต่อัตราส่วนการอัดที่ ไม่เท่ากันนะครับ เครื่องยนต์ตัวหนึ่งเป็นอัตราส่วนการอัดน้อยก็คือประมาณ 2 ต่อ 1 อีกตัวหนึ่งก็คืออัตราส่วนการอัดเนี่ย 15 ต่อ 1 ถ้าในกรณีที่เกิดแรงดันสูงสุดที่มันระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเท่ากันนะครับ พอลูกสูบเริ่มเคลื่อนที่ลงเนี่ย อัตราส่วนการอัดที่สูงเนี่ยพอวาล์วไอเสียเริ่มเปิดนะครับ วาล์วไอเสียเริ่มเปิดเนี่ย แรงดันที่มันเกิดขึ้นแรงดันในกระบอกสูบที่มันจะออกมานะครับ มันจะลดลงต่ำทันทีลงเร็วมากนะครับ ขนาดวาล์วถ้าเกิดวาล์ว เท่ากันเนี่ย พอเปิดปุ๊บ ที่อัตราส่วนการอัดสูงเนี่ย แรงดันมันจะลดลงมาเร็วกว่าที่อัตราส่วนการอัดต่ำเพราะว่าแรงดันภายในมันเหมือนที่อัตราส่วนการอัดสูงมันจะสูงกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นเวลามันเปิดปุ๊บเนี่ยแรงดันมันจะ พุ่งออกทันทีเหมือนในกรณีที่เกิดเรา เป่าลมอ่ะสมมติผมเป่าลมด้วยปากเนี่ยกับการเป่าลมด้วยเครื่องด้วยปั๊มลมอ่ะแรงดันที่ปั๊มลมสูงๆเนี่ยพอเป่าไปเนี่ยแรงดันมันจะสูงกว่ามันจะเร็วกว่านะครับมันจะเร็วเรามันจะปริมาณลมที่ออกไปมันจะเร็วกว่าเยอะ กว่าที่อัตราส่วนการอัดต่ำๆนะครับ ก็ ถามว่าอัตราส่วนจริงๆคือที่เราพิจารณาเนี่ยครับอัตราส่วนการอัดเนี่ยมันมีผลต่อขนาดของวาล์วไอเสียหลักๆนะครับไม่ ยังไม่ได้พูดถึงวาล์วไอดีนะครับเดี๋ยวข้ามวาล์วไอดีไปก่อนอัตราส่วนการอัดเนี่ย โดย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมีผลต่อวาล์วขนาดของวาล์วไอเสียเพราะว่าถ้าเกิดอัตราส่วนการอัดสูงเนี่ยวาล์วไอเสียควรจะเล็ก ถ้าตัวอัตราส่วนการอัดต่ำนะวาล์วไอเสีย ควรจะใหญ่นะครับเพื่อให้มัน คายไอเสียได้เยอะ ได้ทันเวลาครับส่วนถ้าเกิดวาล์วเล็กเนี่ยถ้าเกิดอัตราส่วนการอัดสูงเนี่ยพอว่าวาล์วเล็กปุ๊บ มันเปิดปุ๊บมันสามารถไอเสียมันสามารถระบายได้เร็วเพราะว่าแรงดันภายในมันสูงนะครับ ส่วนวาล์วการหาขนาดของวาล์วดีเนี่ย เราอยากได้ขนาดวาล์วที่มันใหญ่ๆ เป็นหลักนะครับโดยสูตรนะครับ สูตรของวาล์ว ID แบบ2วาล์ว2วาล์วต่อสูบก่อนนะครับมาพิจารณาที่2วาล์วต่อสูบก่อน ถ้าดูจาก อัตราส่วนการอัดเป็นหลักนะครับ ก็ อัตราส่วนการอัดที่ประมาณ 10 ถึง 12.5 ต่อ 1นะครับเราจะพิจารณาที่ช่วงนี้เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องยนต์ที่เราแต่งกันเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงนี้ นะครับเพราะว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ยการเกิด ชิงจุดหรือเครื่องยนต์น็อกเนี่ยมีโอกาสสูงกว่าโดยปกติถ้าเราแต่งก็จะน่าจะประมาณสัก12 11 12 ต่อ 1ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์4จังหวะหรือ2จังหวะครับแต่ว่านี่เราพูดถึงเครื่องยนต์4จังหวะก่อน โดยที่สูตรเนี่ย ID เนี่ยจะเท่ากับ B ก็คือ B ก็คือตัวนี้นะครับขนาดของลูกสูบหรือกระบอกสูบหรือฝาสูบขนาด ของลูกสูบครับที่เราใช้ ID จะเท่ากับ B คูณกับ 51% นะครับ ก็คือ ขนาดของวาล์ว ID เนี่ยจะใหญ่ประมาณ 51% ของขนาดลูกสูบ เส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบแล้วกันไม่ใช่ขนาดลูกสูบเดี๋ยวถ้าเกิดบอกขนาดลูกสูบแล้วลูกสูบบางทีมันเล็กกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบนิดนึงนะครับ ส่วนไอเสียเนี่ยเท่ากับ เส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบคูณกับ 40% นะครับสูตรเดิมที่ผมเคยพูดถึงไว้ ในเรื่องการหาขนาดวาล์วในคลิป น่าจะนานมาแล้ว ครับหลาย น่าจะเป็นปีละ นะครับส่วนในเครื่องยนต์4วาล์วต่อสูบนะครับสูตรของมันเนี่ยครับ เราจะหาได้จาก B ID ครับเส้นผ่าศูนย์กลาง B เส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบเนี่ยคูณกับ ประมาณนะครับ 75 ถึง 85% นะครับ 75 ถึง 85 ไม่ใช่ 75 ลบ 85 นะครับ ประมาณให้เราเลือกใช้นะครับตั้งแต่ 75 ถึง 85% นะครับโดยปกติ ถ้ารถโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 75% ถ้าเกิดรถแต่งนะครับรถแต่ง สามารถใส่วาล์วได้ถึงประมาณ 80-85% แต่ว่าถ้าเกิดใส่ 85% เนี่ยโดยปกติเนี่ยฝาสูบจะต้องเอียง วาล์วจะต้องเอียงตามระนาบของฝาสูบขึ้นไป เพื่อให้ใส่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิด เป็นวาล์วแบบตรงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะใส่ไม่ได้โดยเฉพาะในถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยน่าจะใส่ไม่ได้เพราะว่า ฝาวาล์วฝาสูบมันจะเรียบๆตรงๆไปเลยนะครับ ส่วนไอเสียเนี่ยไอเสียเราจะหาได้จากขนาดของ ID นะครับพอเราได้ ID ปุ๊บเราจะเอา ID เนี่ย มาคูณกับ 75-80% ใหญ่สุดของวาล์วไอเสียไม่ควร 80% ขั้นต่ำเนี่ยประมาณสัก 75% ของวาล์ว ID นะครับ ก็ มีคนถามผมมาว่าถ้ากระบอกสูบสัก 85 มิลเนี่ย ควรจะใช้วาล์ว ID เท่าไหร่ ไอเสียเท่าไหร่นะครับถ้าเกิด รถคุณ เส้นผ่านศูนย์กลางกระบอกสูบ 85 มิลเนี่ย ID ถ้าเกิดเป็นรถ 2 วาล์วต่อสูบเนี่ย ID ก็คือ 43.4 มิลนะครับ ประมาณนี้ครับ 43.4 มิลนี่เป็นขนาด นี่คือเส้นผ่านศูนย์กลางกระบอกสูบ 85 นะครับ อันนี้ก็ 85 เท่ากันนะครับ ก็ ถามว่า ID ได้มาจากไหน ID ก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบคูณกับ 51 ได้ประมาณสัก 43.4 มิล นี่คือ ขนาดต่ำสุดที่แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าเราหาเราอาจจะหาขนาดที่มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ คือจริงๆวาล์ว ID เราอยากให้ได้ใหญ่ๆถ้าเกิดพื้นที่มันพอครับพื้นที่มันสามารถขยายแล้วไม่ติด ส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยวาล์ว ID เราสามารถขยายให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ส่วนวาล์วไอเสียเนี่ย เท่ากับ 34 มิล ก็คือเอาขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบคูณด้วย 40% นะครับหารด้วย 100 นะครับ ต้อง B คูณ 40 หารด้วย 100 นะครับเพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมามันจะได้ 34 มิล 34 มิล ถ้าเทียบเนี่ย ถ้าเทียบก็คืออัตราส่วนระหว่างวาล์วไอเสียต่อวาล์วไอดีเนี่ยจะเป็น 78.34% เพราะนั้นจะอยู่ในช่วงที่เรา ต้องการคือที่เรารับได้แล้วกันนะครับ โดยปกติเราจะพิจารณาเนี่ยขนาดของวาล์วไอเสียนะควรจะเป็น 75-80% ของวาล์วไอดีนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เราพิจารณาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขยายวาล์วไอดีขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะคำนวณขนาดวาล์วไอเสียใหม่ หรืออาจจะใช้เท่านี้แล้วมันยังอยู่ในช่วง 75% นะอาจจะเป็นค่าต่ำสุดก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดอัตราส่วนการอัดสูงนะวาล์วไอเสียสามารถใช้ขนาดเล็กได้ ครับ <coughs> ส่วนถ้าเป็น เครื่องยนต์4วาล์วต่อสูบที่เส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบเป็น85 มิลนะครับ ขนาดเส้นตัวนี้เหมือนกัน ถ้า วาล์ว ID เนี่ยเท่ากับ ผมคิดที่ประมาณ 80% นะครับ 80% คืออยู่ในช่วงที่ 75-80% ของเส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบก็ผมคิดที่ 80% ก็คือ 85คูณ80หาร100เนี่ยจะเท่ากับ 68 เส้นผ่าศูนย์กลางลงจะเป็น 68 นะครับแต่ว่าเราจะหาเป็น2วาล์วต่อสูบเพราะฉะนั้นเอามาหา2นะครับมันก็จะได้34มิล34มิลได้เท่านี้ นะครับ ถ้าเราขีดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันจะอยู่เกินเส้นผ่าศูนย์กลางมานิดหนึ่งคือยังมีพื้นที่ให้ใส่วาล์วอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราต้องการสัก 35-36 มิลเนี่ย ตัวฝาสูบมันจำเป็นจะต้องเอียงขึ้นนะครับ คือถ้าเกิดเราสังเกตนะครับภาพตัดนะครับสมมติตัวนี้เป็นฝาสูบภาพตัด ของฝาสูบส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ และตัววาล์วพอมันเอียงปุ๊บพื้นที่ ขนาดวาล์วมันจะใหญ่ได้มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่เกิดเป็นตรงๆเนี่ย ถ้าเราตรงๆเนี่ยตัววาล์วมันจะ เล็กๆมันจะได้เล็กเลยหรือพื้นที่ตรงนี้น้อยๆมันจะเล็ก ครับ เพราะว่ามันจะไปติดในส่วนของ ส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นหัวเทียนรูหัวเทียนหรือเป็นตัววาล์วไอเสียแต่วาล์วไอเสียส่วนใหญ่ไม่ติดครับ ส่วนใหญ่จะติดไม่ว่าจะเป็น ตัวฝาสูบเองครับ ตัวฝาสูบกับตัวรูหัวเทียนเพราะฉะนั้นวาล์วไอดีอาจจะขยายได้สูงสุดน่าจะไม่เกิน 85% ในกรณีที่ ตัว ห้องเผาไหม้เป็นโดมขึ้นไปนะครับ ส่วนวาล์วไอเสียเนี่ยเราจะ คำนวณได้จาก ID คูณด้วย 75-80% นะครับ ก็ตรงนี้ผมเอาไอเสียที่ขนาดต่ำสุดเลยคือประมาณ 75% ก็ 34 คูณ 75 หารด้วย 100 เท่ากับ 25.5 มิลนะครับเอา 34 คือเอาวาล์วตัวเดียวมาหานะครับ จะเอาวาล์ว2ตัวก็ได้นะครับจะเอาวาล์วรวม2ตัวอย่างนี้ก็ได้มาหาแล้วก็หาร2เอา ก็จะได้ 25.5 มิลนะครับก็ได้ขนาดวาล์วเท่านี้ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับแต่ว่า ไม่จำเป็นต้องยัดให้ใหญ่นะครับเพราะว่าตัว ขนาด2วาล์วเนี่ยมันก็เยอะกว่าขนาดพื้นที่ที่เป็นวาล์วไอเสียวาล์วเดียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราหาพื้นที่รวม มาบวกกันแล้วลองหาว่ามันเท่ากับหรือมันมากกว่านี้เท่าไหร่เนี่ยยังไงคือวาล์ว4วาล์วต่อสูบก็ยังเยอะกว่าพื้นที่ ของ2วาล์วต่อสูบอยู่ดีนะครับ แต่ว่าถามว่าในการปรับจูนจริงๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น4วาล์วหรือ2วาล์วเนี่ย ประสิทธิภาพ แรงม้าที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่มันใกล้เคียงกันครับแต่ว่า4วาล์วต่อสูบเนี่ย ในรอบๆปลายๆเนี่ยน่าจะได้แรงม้าที่ดีกว่านะครับ ในต่างประเทศเขาก็แต่ง2วาล์วชนะ4วาล์วเยอะแยะนะครับสำหรับ ไม่จำเป็นจะต้อง4วาล์วต่อสูบเสมอไปนะครับขึ้นอยู่กับการปรับแต่งของเครื่องยนต์มากกว่านะครับ แต่ว่า4วาล์วก็จะได้เปรียบในหลายๆเรื่องอยู่แล้วไม่ว่าจะ รอบสูงรอบที่จัดขึ้นอะไรพวกนี้ครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่ต้องการหาขนาดวาล์ว ของรถ4วาล์วต่อสูบนะครับสิ่งที่ต้องพิจารณาสำคัญก็คือขนาดของวาล์ว ID ต้องเป็น 75-85% ของเส้นผ่าศูนย์กลางกระบอกสูบ ขนาดของวาล์วไอเสียเนี่ยควรจะเป็น 75-80% ของวาล์ว ID นะครับ 75-80% ของวาล์ว ID แล้วก็ อีกเรื่องก็คือเรื่องอัตราส่วนการอัดถ้าท่านปรับอัตราส่วนขนาดสูง วาล์ว ไอเสียไม่จำเป็นจะต้องใหญ่ตาม วาล์ว ID นะครับ อาจจะ เป็นขนาดแค่ต่ำสุดของ 75% ไม่จำเป็นต้องเป็น 81% นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่อัตราส่วนการอัดมันต่ำสัก 9 หรือ 8 เนี่ยอาจจะเป็นจะต้อง เพิ่มขนาดวาล์วไอเสียให้เป็น 80% ของวาล์ว ID อันนี้เป็นแนวทางสำหรับ ท่านที่ต้องการหาขนาดวาล์ว ของเครื่องยนต์4วาล์วนะครับถ้าเห็นว่าคลิปที่ผมทำน่า เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองหรือตัวเพื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง Local Mechanic นะครับผมพยายามจะทำคลิป เรื่องอื่นถัดๆไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ